อ่ะฟ้าวันนี้ว่าไงฟุกฟ้า
อย่าฟ้าเอาเกียร์นะ
เราก็ไปแม่ปืมไงเพื่อน
แม่ปือบ้าไงคะวันนี้
ไปไหนไปกัน อี พี แรกนี้เราไปกันที่แม่ปืมจังหวัดพะเยา เป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่ไปถ่ายรูปเล่นศูนย์หกยุงมันจะบอกเลยว่าบรรยากาศสวยมาก จะเป็นไงไปดูกัน
อ่ะก่อนที่จะไปแม่ปืมของเราในวันนี้นะคะเราก็ทำการให้อาหาร
สัตว์เลี้ยงของเราก่อน
สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของเราด้วย
ชื่อเทางามตัวนี้
เออ
ฟูมฟักมันแต่ตัวผอมๆ
อืม ถูก หน้าตอบตอนนี้ก็ตอบอยู่เพราะฉีดมาเยอะไหล
จริง
ฉีดฟิลเลอร์หน้า
ชีค่อนข้างที่จะ
อะยังไงชุดชุดวันนี้อ่ะทำไมมีหมวกอะไรอย่างงี้ล่ะอ่ะธีมชุดวันนี้คืออะไรหรืออย่างคือ
Cowgirl
เออ cowgirl
ไปเลยหนึ่ง
งัวตัวเมียค่ะ งัวผู้หญิง อะไร อ่ะ อ๋อเป็นแบบ
หมดแล้วความมัน
<laughs>
ไม่มีค่ะ คือพูดกันขนาดนี้เอา
งัวตัวเมียอ้าวไปได้ต้องใส่หมวกกันน็อกปะเนี่ย
ฉันต้องเป็นคนขับไปหาคุณไม้สิรถอาสามไปได้ไหม
อ่ะชุดวันนี้ฟุกว่า
fit check fit check
เออ
เสื้อขโมยเพื่อนมา
<laughs>
กางเกงจาก TikTok
เอาฉันฝากอีกหนึ่งอะได้เผื่อได้ใช้อะ
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่กระเป๋าออกกองของเราในวันนี้นะคะ
เอาทิชชู่ไปด้วยเอาทิชชู่ไปด้วย
เอาไปเลยจี้
อันนี้คือกระเป๋าออกกองของเราวันนี้นะคะถูก
ซับเหงื่อซับอะไรอ่ะอ่ะ
ในนี้มีขาตั้งกล้องหนึ่ง reflect หนึ่ง แล้วก็ไมค์ wireless หนึ่งอ๋อ ยังไม่มี
ใช่โกโปรเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช้ GoPro ยังไม่มี GoPro ไม่สวย
เต็มเต็มเต็ม
มึงว่าเรารถมันเล็กไปหรือมันของเยอะวะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
นานแล้วถึงหมดแล้ว
อุ๊ย
ว้าย
ความลับ
มึงรู้
เข้าห้องฉันตั้งแต่เมื่อไหร่
อ้าว ห้องแกล็อกด้วยเหรอ
ล็อกนะบางวัน
แต่อารมณ์
แต่วันนี้ไม่ได้ล็อกเนี่ยจะไปทางเดินทางไกลเนี่ย
อ่ะโจรอย่ามาเข้านะคะ เพราะว่ามีของอะไรอยู่แล้ว
ได้
ห้องหลังก็ไม่ได้ล็อกค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ล็อกสักห้องค่ะพูดก็พูดอ่ะ
ซึ่งไม่มี ซึ่งของอะไรมีค่าในนั้นเต็มไปหมดเลย มีแต่อะไรแพงๆ
ของกูแพงสุดในห้องคือ iPad
เหมือนกัน
อ๋อกู MacBook and iPad
เอาไปเลยของกูอยากได้เอาเลย
อย่าเอาเลยเดี๋ยวไม่มีคลิปลง <laughs> เดี๋ยวได้ดู uncut ของจริงนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังมารับบุคคลอีกหนึ่งคน
อืม
นะคะ
ก็เขาก็แต่ง
นี่ดูมงดูหมวกเขาสิ
ทำไมธรรมชาติแต่งหน้าแรงมาก
หล่อนจะขับไหม
ไม่เอาไม่ขับ
นะ
ไปดีกว่าบอกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
อีเดียขับรถเสี่ยงตายมากพี่ตอนขับรถ
ที่สุด
ตลอดไป
โอ้ยมันอ่างเก็บน้ำไม่ต่ำเลย
ไม่เหมือน
ไม่ โบโยไม่ดี
อ่ะเอาหล่อนถ่ายเถอะ
อ่ะ ยังไงฟ้า
ไม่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 
ไม่เห็นค่ะอีโคเมื่อกี้ ล้อจะขากูจะติดกับพื้นแล้วอีดอก
อ่ะ พอถึงแล้วรู้สึกยังไงคะรู้สึกว่า
คือแบบมันสวยมากอะทุกคน นี่ถ้าใครแบบว่ามีโอกาสได้มาพะเยาหรือว่าเรียนอยู่ที่นี่แล้วยังไม่เคยมานะ เราแนะนำให้มาเลย มันเป็น experience หนึ่งในชีวิตที่แบบว่า must have ดีมากอะ
แต่เมื่อกี้พูดอะไร เรายัง
อ่านอ่านแล้วกลับจากที่ลองขี่ไปอ่านไม่ต่ำ
<laughs> มืด
คุ้มค่าที่ได้มา
ดีใจหรือผิดหวังที่ได้ที่ฝืนตัวมาค่ะ
ดีใจค่ะ ประสบการณ์ใหม่
ใหม่เกิน
มีความสุขอ่ะ ฉันมีความสุขกับการที่ได้มาที่นี่
ๆอยากไปเดินเล่นเหรอ
ดูดื่มบรรยากาศอ่ะ
จริง ใส่ AirPods ฟังเพลง ฉันจะเดินของฉันเดินคนเดียวเรื่อยๆ
ไม่ฟังเสียงธรรมชาติเหรอ
อืม ฉันแค่ขอฟังเพลงของฉันดีกว่า เพลงฉันก็ธรรมชาตินะ
จือบออยู่
เช่น
<laughs>
จือบอ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันตอนมาถึงนี่ฉันฟังสัญญากาสลอง
เหมาะมูดมาก เหมาะกับมูดวันนี้มาก
แล้วก็เพลงยังคงดอย
ถ่ายกูเถอะกูขอ
อุ๊ย
แล้วไม่เปลี่ยนชุดเลยที่ละดาราเลย
อีแดนไปซี่
ว้าย
อีเดไปวอล์ก
อีแดนวิ่งไปเร็ว
ดารา
มึงวิ่งไปให้มันวิ่งจิกคน
แล้ว บีแฟนมันก็กรี๊ดดิ
ปับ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 ไปชี้หุบแล้วชี้ไล่จิกอ่ะ
รีเดินไปใกล้ๆเถอะ
เสือจะขย้ำดอกเจอ
อะไรจะไม่เสือเราเนี่ย
เอ้ยก็อยากไปดูนกยูงว่ะ
ดาวจึงเป็นเหมือนดัง
เราจะไป
นางเสือดาว
เราเราจะไปถ่ายตรงไหนดีฟ้า
ทางนกยุง
แต่ว่าเราต้องถ่ายคู่กันนะเหมือนเซต
สวยเนาะ ไม่ถึง ว้ายว้ายว้าย ชี้หาผัวไอ้นี่ตัวผู้ตัวเมีนะเปียนะที่เป็นอันเนี้ย
มึงดูถึงก็จะชี้สวยมากเลย
จริงคือดารา ส่วนหมายเลขสามมากอะครัวพอใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือน feel แบบว่า canteen แบบว่าเป็นร้านอาหารที่แบบเออได้
พอรูปคู่กับโอเมปุ๊บหนักแล้วเพราะว่า
เพราะกลัวไฟส่องหน้าปุ๊บแล้วน่าจะดับ อีมันไม่บอกกูให้แต่งเพิ่มมาอีกระดับหนึ่ง
พูดกัน
นางนอนหลับตื่นเลยมัน
ไปเปลี่ยนสุดเถอะ
ลืมหยิบทองม้วนมาเมื่อกี้กินแค่ชาเขียวแซ่บ
แต่งแรง
ไม่เดินกินเหรอคือเราต้องเดินไปหาที่ถ่ายรูปบนฟ้า
รออันนี้ไง
อะไร fitting กันเลยอะ
รอของกูกันจี
เรา fitting กันก่อนว่าเราประมาณ
หล่อนใส่เสื้อผ้าเหอะจะได้ไปได้ชาเขียวเนี่ย
ตัวถ่ายแล้ว
อาโบโย พร้อมเสมอ
คือตอนหน้ามันต้องเฮี้ยมากเลยกูไม่ได้แต่งหน้าเลย
ไม่หรอก
แต่เราเน้นผลลัพธ์เนาะเราไม่เน้น
เดี๋ยวเราก็ไปแต่งเอาภายหลัง
ถูกถูก
ถูก เราเน้นผลลัพธ์
เอาเป็นกระโปรงเหรอ
เนี่ย
อีนี่เปลือยกายอะไรตรงนี้นะ
อ่ะกูตั้งกล้องอยู่นะไม่เป็นไรกูมีฟุต กูมีฟุตเอาเลย ทำแล้วก็ทำแต่กูมีฟุต
อีกก็หาย
<laughs> ทำได้เลยแต่มีฟุต
มองไม่เห็นหรอกดำ
ดิฉันไม่สามารถเปลือยตรงนี้ได้นะคะ
อ่ะได้ลองดูอ่ะมีฟุต
มันแน่น
ถอดเลยไม่มีใครเห็นหรอก
บ้า
ไม่มีใครพิศวาสด้วย
เยือนใหม่อยากดูปีนห้องน้ำเข้าไปดู
<laughs>
อ่ะกูไปพูด
เอออันนั้นเอออันนั้นอยากเห็นอยู่ เกิดมา
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่าอ่าท่าล่างมาแล้วท่าล่างมาแล้ว
ยังยังยัง
เออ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 
อ่ะสมมติว่าอ่ะ
อุ้ยมันมีให้ขี่ม้านี่ที่นี่มีพะเยาอะ มีปะที่ไหน
ตรง
ทางไปภูกองทูอะแต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม
เออใช่ภูมิฮงมี
อืม
โอเค
ขาใหญ่
เออมาแค่
มันขี่ได้ปะ
ไม่รู้ว่า
เออกูจะอีกูเป็น produce รายการเดี๋ยวเชิญโบโยเป็นแขกรับเชิญ อี พี แรก
ไหนเนาะโลเคให้กู
ถ่ายแบบกินทำท่ากินนกยุงอะ ต้องถ่ายทำท่ากินนกยุง
อ่ะมึงช่วยดารากูถือหน่อยอ่ะของกูเยอะแยะไปหมดเลยนะอะไรกระเป๋ามันเล็กไปเนาะกูว่า
มันต้องถูกหลีกเทปะ
เออกูว่ากูว่ากันแหละออกกองอ่ะ feel ออกกองมากเลยอ่ะอีดอก
แล้วกูเดินไม่เป็นอ่ะแต่ส้นสูงอ่ะ
มาตายแล้วถึงมาแล้วอีฟ้าแต่งไปอีกอันนึง เหมือนดูหนังคนละเรื่อง
มาเที่ยวด้วยกันปะ อันนี้คือ
ไม่ ไม่รู้จักใครค่ะ
แต่อันนี้
เพื่อนกับเขาแต่งตัวคนละเทป
เออ ให้มันดูมาคนละวันเหรอ แต่ยังไง
เนี่ยฉันอยากนั่งเรือมาก
อ่ะเรา ไม่นั่งดีกว่า
<laughs>
<laughs> ไม่นั่งดีกว่า
ไหนละคุณพี่โลอ่ะ
เออหาให้อยู่เนี่ย
ฉันใส่ส้นสูงเดินมันเหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยอะไรหรอกคุณแม่
เราไม่ได้เหนื่อยหรอกอันนี้ปะ
มันเจ็บบีหน่องนะคะ
<laughs> คืออะไรมีดอกอ่ะ
กูเดินไม่เป็นมันใส่ส้นสูงอ่ะ
ใช้ส้นลงเดินใช้ส้นลง
อย่าทำเหมือนคอมแบทนะ
กูใส่ไปแต่คอมแบทอ่ะ
<laughs> ดารา เออ อี พี แรกมันก็เอาเลยเหรอ อี พี แรกเอาเลยเหรอ
คุณพี่
หยุดถ่ายสักทีนึง
ไม่ได้ก็ต้องมี vlog กับมันนะต้องได้สักหนึ่งคลิปอะโยโย่ยังไง
สู้แดดอยู่แล้วเคยกลัวอะไรจะกลัวทำไม
จริง sunscreen
มันจะ sunscreen อะไรอีดอกแดดธรรมชาติมึง
อืมอ่ะเดินสวยๆดิกูขอแบบเดินสวยๆบ้าง
เดี๋ยวกูไปให้อีละลินใส่ภูเขาให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอิลลิสใส่ภูเขาเหรอ
ฉันไม่ชินอ่ะที่ใส่รองเท้าผ้าใบ
จริงแต่งมาขนาดนี้ก็เอาเหอะ
หนูไม่สู้ใครเลย
ทำได้ ยังไงเนี่ย
ตายเลยกูแดด
สวยอ่ะ เหมือนแมวเป้า
เออ
หน้าเข้มมาก
ต้องใช้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
ไม่ใช้แดดมันเข้าหน้าอยู่แล้ว
เออแดดแรงขนาดเนี้ยใส่กูเองได้อะ
มีที่
อ่ะมองกล้องอ่ะ กล้องนู้น
เออ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
อันนี้ช่างกล้องมือทอง
จะยาก
จากโรงเรียนสตรีนครสวรรค์
อะไรกูร้อน
อ่ะเบื้องหลัง
เป็นคนถ่ายให้ตลอด
อุ้ยตรงนี้แสงสวยนะ ถ่ายไปทางเนี้ย
หรอเพราะแสงมันนี่หรอ
มันย้อนแสงแต่ว่ามันสวย
ไม่กล้องมันสวย
มันขาวอะ หล่อมาก อ่ะ มาดูแก๊ง สมาคมแม่บ้าน
สองสองสองหนึ่งแมท
อีเสิร์ฟ เสิร์ฟใครไม่รู้ แต่งหน้าส่วนตัว ฟิลฟิลฟินฟิน โย่เหมือนผู้จัดการดาราเลยอะ อ่ะ <laughs>
พูดเลย
อ่ะ แต่มองไม่เห็นอะฟ้า
เพราะว่า
ดำ
ก็มันจะได้สักรูปปะ
ชออะไร
ถ่ายแล้วได้รูปนึง
รูปหนึ่งเหรอ
อืม
ชออะไรโบโย
ชอรี่เวีย
หัวฟ้ามันแบนผมมันหนัก
นี่เหมือนบ้านของฟางอะ
ไม่น่ามามอไซค์เนาะ ควรมารถยนต์เนาะรถอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่น่ามาอะไรอย่างเงี้ย
สภาพเราอะ
เออฉันเป็นตากล้องอะ
ฉัน
ฉันรับบทเป็นตากล้องอะ
ฉันว่าลงมาอย่างงี้มันไม่ไหวหรอกเนาะ
อืมอืมอืม
แสงกันไหนวะกูข่าวปะ
แสงสวยละ
โอเค
เออเดี๋ยวฉันเป็นตากล้องหล่อนไปซื้อโกโปรมานะ ฉันจะเป็นแบบช่องโบกัญญารัตน์ แมวหนักฉันถือไม่ไหว
หืม
เอาเล็ก
อันแบบเนี้ยที่มันเป็นออสโมสามอ่ะ
ๆเอาอันเล็กๆนะ
อืม
ถ้าอันนี้ฉันหนัก
เออเดี๋ยวฉันซื้อเลย
เมื่อไหร่ อันนี้อะไรอ่ะ มากางเต็นท์ปะเอาของมา
กูเอาของเราเยอะคนกลางเต็นท์อีก
จริงเนี่ย เข้าไปนอนกับเขาไหม
ได้ไหมล่ะ อันนี้ไง ถ่ายแล้วลงกี่รูป
ไม่ลงไม่ลงชีไม่ลง
รูปที่อยู่ในไอจีก็ไม่ลง
ไม่ไม่ ไม่ถูกใจชีอะ
เอามากี่ชุด
สี่
ว่าจะลงกี่ชุด
ศูนย์
ไม่ลงเลยเหรอ คือไม่ลงเลยเหรอ เหี้ย แล้วถุงใส่นี่อยู่ตรงไหน
ได้ยินเธอน่ารักทำไงได้ใจฉันดันรักไม่ได้หมายหากว่าเธออยากแค่จะฟังดูมันว่าเธอแบดเข้ามาทำให้รู้ที ฉันไม่กลัวจะแซดชอบที่เธอนั้นดูมีไร
ก่อน
ชอบฉันชอบ
ผู้จัดการเหรอ
เห็นไหมพอมึงมึงจับผมมันจะแบบดูแปลกๆอ่ะ
นางเงือก
แต่ฉันชอบรูปหนึ่งที่
เกาะสวรรค์หาดสวรรค์
ที่มึงเหมือนอีชอมาก
ชอรี่เฮียงเหรอ
อืม เนี่ยรูปเนี่ยเหมือนอีชอ
ผมตรงไหม
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยสวย
แต่ชอบแดดมันเหลืองไปปะ
ไม่ผี
มึงแต่มึงดูในนี้โคตรสวยมันแทนแบบ
อันนี้มันแทนเลย
เออมันยื้อป่ะ
เอ้ยได้อยู่ได้ไรได้อีกหลายงานอยู่
ยื้อป่ะ
หล่อนไม่ซื้อพัดลมดาราแล้วฉันต้องมาพัดอย่างเงี้ย
จริง กูสี่ร้อยกว่าบาทเองกูจะดอทเนี่ย
โอ้โห
เออ พี่วินวิลเลียมอ่ะ เหนื่อยไหมครับวันนี้
วันนี้ออกกล่องวันแรกเหนื่อยมากค่ะ
ออกกองทำอะไร
กล่องแรกของปี
<laughs> ก็เพิ่งเริ่มปี อาบุโยว่าไงครับวันนี้
เพิ่งมีงานค่ะปีนี้
ก็ดีค่ะเห็นเพื่อนนี้ได้รูปสวยก็มีความสุข
แล้วบุโยไม่ได้ถ่ายเหรอครับวันนี้
ไม่มีชุดค่ะ
มันก็มี
เอามาให้ความรู้แม่ปืมกันค่ะ
ปวดเยี่ยวแต่มา
ยังไม่ปืมมีอาณาเขตนะไม่มากนะ อ่ะโบโยให้ข้อมูลอยากได้ปืมหน่อย
ให้อาหารสัตว์
อุ๊ย เดี๋ยวแค่นี้ตลกได้เลยอ่ะ
โอ้โห
แม่ปืมนะคะก็คืออยู่ในจังหวัด เชียงรายเหรอ
เดิมหรือเปล่า
ว่าไป
เดิมเดิม เออเชียงอำเภอพานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายป่าแม่ปืมอยู่ในอำเภอพานอำเภอ
อืม
แม่ก็ทำอยู่นะ
ป่าแดดเชียงรายแม่ใจจังหวัดพะเยาอ๋อเป็นแบบ
อืม อืม
คาบเกี่ยว
อยู่สามที่
เอออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีพื้นที่เนี่ยสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดสิบเจ็ดไร่ตั้งตั้งจัดตั้งวัน
ไว้หลบ
ก็แต่ว่าก็ดีกว่าเมื่อกี้
ที่เจ็ดยี่เจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับเออก็มีนี่แหละบรรยากาศก็ประมาณนี้ที่เราเห็นกันก็คือสามารถมากาง
นี่เหรอ
พ่อออฟฟิศเสือ
เต็นท์ มาถ่ายรูปมาเดินเล่น
เสือ
ต้นไม้มันมีแค่นี้แค่ดู
มาเที่ยวได้ คือถ้าเรามาตั้งแต่ตอนเข้ามาเนี่ยก็จะมีจุดบริการก็คือให้เราเขาจะถามก่อนเราว่าเรามาเที่ยวหรือมากางเต็นท์ถ้าเรามากางเต็นท์เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ถ้ามาเที่ยวก็จะมีค่าใช้จ่ายเช่นกันแต่ถ้าเป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยมีส่วนลดให้ให้นำบัตรนิสิตมายืนยันตัวตนว่าคุณเป็นนิสิตนั่นเองแล้วก็เขาเขาจะให้เราหมวกกันน็อกเข้ามาแต่ถ้าใครไม่มีหมวกกันน็อกเข้ามานะครับเขาก็จะมีให้เช่าอยู่ด้านหน้าแต่ตอนนี้คือถ้าทุกคนจะมาในช่วงเวลา
มาให้ไปเต้มันมัน
ให้แนะนำมาในช่วงเดือนไหน
เดือนพฤศจิกาหน้าหนาว
เดือนพฤศจิกาหน้าหนาวเนาะที่แบบมันก็ยังพอที่จะเขียวถ้าแบบหลังพฤศจิกาเนี่ย ใบไม้เนี่ยก็เริ่มจะผลิแล้วก็เริ่มจะไม่สวยแล้ว
ใช่
ใช่ถ้าใครอยู่ตอนกลางคืนนะครับตรงนู้นก็จะมี
เลือกไม่เดินตรงไหน
ตรงนู้นก็จะมีแบบว่า
เอาเดี๋ยวมันหลุด
แบบ ไฟเปิดตามทางอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทำให้
นี่เหงื่อกูออกกูไม่อาบเลย ร้อนจังเลย
บรรยากาศสวยมากขึ้นแต่ก็จะมีเวลาปิดเปิดตาม ตามเวลาที่เขาตั้งไว้ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าปิดเปิดอะไรยังไงนะครับ
ไม่มีนมเลยอีดอก
เขาก็จะมีร้านขายกาแฟขายเครื่องดื่มขายของกินเนาะ
ใช่ ใช่ชื่อว่าร้านครัวพอใจ
ทูครัวพอใจนั่นเองเราก็ไปซื้อมากาแฟละหนึ่งละหนึ่งแก้วยกระบบใหม่อืม
กำลังเอ
ตั้งเซตระบบใหม่ อ่ะเฟอร์มาละ เริ่มมีเฟอร์แล้วอุ๊ย นี่คือสาเหตุที่ดูฟุกกลอนเยอะเกินไปนะคะให้นักเรียนสายฝอ เพื่อนๆสายฝอดูฟุกกลอนเยอะๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อุ๊ยไม่ถอดป้ายด้วยหรอ
ไม่ถอดใครต่อ
เอาไว้ขายต่อเหรอ
ไว้ซ่อนป้ายได้ค่ะ
อ๋ออ๋อเอออ่ะนะเห็นไหมล่ะ
เห็นกันใน
ซึ่งเนี่ยตอนนี้ก็เวลา สี่โมงครึ่งแล้ว
บอกลุงเลยนะ
สถานที่เขาก็เริ่มจะปิดแล้วก็มีคนกลับบ้างมีคนมาเพิ่มบ้างก็ว่ามีคนมานั่งกางเต็นท์บ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดครับสภาพบรรยากาศกลางคืนคืนมันช่วงนี้เป็นหน้าหนาวเนาะก็ค่อนข้างที่จะ
พี่แนนพูด
พูดอะไร
พูดอะไรอ่ะ
อ่ะ
พูดเร็วเหรอหรือพูดไปเรื่อย
โน้ต
อ่ะ location ต่อไปว่า
อยากพักแล้ว
อ่ะแกออกมาก่อน
<laughs> อ่านี่นี่สวยมั่นใจไม่กลัวนะคะวันนี้
กลัวอยู่
กลัวอะไร
กลัวเสือ
<laughs> แม่เสือสาวเอาเพลงนี้มา
อันนี้เป็นฟ็อกซี่ ไม่ใช่เสือ
<laughs>
ชีเปลี่ยนเป็นสุนัขจิ้งจอกแล้วเหรอ
ที่เป็นจิ้งจอก
นกไล่กูค่ะ <laughs> มีจะแต่งตัวเหี้ยอะไรนะเคยเห็น
วิ่งจิกหี
อุ๊ยไปถ่ายกับนกยุงไหมล่ะอะประกบ
วิ่งจิกหีมึงครับบอกก่อน
กูขอเอง ไม่จะเชื่อนะ
ประกบนกยุงอะ
ถอนมันใส่
ประกบนกยุงไหมล่ะ นี่แหละนี่แหละ
อีฟ้ามึงให้มันแห่มึงก็เอามันขึ้น
เทคเดียวเขาบอกร้อนมาก
มึงล่ะ
กูเนี่ย
ทั้งรีเฟกสะท้อน
สองโลสามโลรีฟง reflect แดดจริงบ้าง
<laughs>
reflect ด้วย
ไม่มีร้อนไม่มีอะไรนะ อุ๊ยแต่แดดเริ่มแรงเนาะขนาดเย็นน้ำแดดยังขนาดเนี้ย
ไม่เริ่มอะแรงแล้ว
เร็วค่ะโปรดิวเซอร์ วันนี้เรามาถ่าย เอ วี ค่ะ <laughs> เอ้ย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  อีเหี้ย อย่าทำไว้เก็บฟุตไม่ทัน ก็โทนสีโทนอะไรไง ฟูฟูเอาใหม่ขออินเสิร์ตก่อน สอนโพสสอนโพส วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบา สวยมากเลย วิว ปุ๊กอยากเขา
เอามาดูรูปก่อนมาดูรูปก่อน
มึงน่าชุดนี้น่าจะใส่ไปเที่ยวปีใหม่เนาะ สองเอี่ยว อุ้ยเตะน้ำ อ่ะภาพรวมอย่างนี้วันนี้คือยังไงเนี่ย สรุป
เหนื่อย แต่ทนได้
อ๋อ
เราไปนั่งดูแพนอในโรงกันเถอะ
โยงบอกดีๆตอนนี้มึงเหมือนคนติดยา เหมือนคนติดยา
ว่ากูติดยาจริง
ยาอะไร
อีแดงโทรศัพท์มึงมานี่
ถ้ากูจะทำคอนเทนต์เพื่อนกายแต่งตัวคนเพศ
แล้วกูต้องทำไง
ก็ถ่ายให้กู
ถ่ายดิ คือตอนเนี้ย ไม่พากลับแต่กูร้อนมาก
มีค่ะ กลางร่มนี้จะได้กลางกระสุนได้
โอ้โห ก็สุดอะไรอ่ะ
ไม่มีจระเข้เหมือนบ้าน
บึงบอระเพ็ดเนาะ
ยังไงล่ะ ไปไหนเนี่ย
เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบอระเพ็ด
ไปเรื่อยๆเหรอ
ปลารสเด็ดปาก
ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ
โพ
อ่ะ บ้านหล่อนล่ะ
อะไรปางงามน้ำตกสวยอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วเพชรบูรณ์มะขามหวานล่ะ
เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนัก สีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์นครพาคนพาเมือง
อุ้ยกูไปขอดูก่อนกูขอดู
นามระบือสวนนกส้มโอโดขาวแตงกวา
กูได้แล้วของกูได้แล้ว ชายแดนเบื้องบูรพา ป่างามน้ำตกสวย
แต่งนี้ยังไงนะ
มากด้วยอารรอยอารยธรรมโบราณญาติการคะไทยเขมร อย่างนี้เลยอย่างเงี้ย
ยัน
อรัญญประเทศเวอร์
<laughs>
ถึงยังอ่ะ
ญาติการคะอุ้ยกูต้อง
ตะการตาตรุษจีนเมืองไทย ปีใหม่รถโคตรติด แหล่งผลิตโมจิแท้ เคยย่ำแย่เพราะน้ำท่วมเมือง มีเรื่องผู้ชายหน้าตาดีจะมีหน้าตาเฉยๆกระเทยสวย
อ๋อเรื่องอย่างงี้ คืออะไรนะอะไรนะน้ำท่วมนะ ช่อน
ปลา
อะไรคือปลาหาง
ปลา ปลาช่อนคืออะไรอ่ะรู้จักแต่ปลาหาง
คืออะไรอ่ะ
ปลาห่อไง
หรอ
อุ้ยอยากถ่ายรูปตรงเนี้ยแดนเออฉันว่าตรงเนี้ยสวยอ่ะโบโย
เอามาเอามาอ่ะ
อร่อยเลยเจ้เล่นถ้าได้ตอนน้องเหนื่อย
อ่ะ ตอนนี้ หลังจากที่ไปเดินทำไมก็ไม่รู้นะ เรากำลังเดินทาง กลับ
เพื่อลูกเราทำได้
ถูก
ไปเลย
อุ้ยหยอกอีกตัวเดียวเหรอเนี่ย
อุ้ย